แล้วเราก็มาส่องดูนะคะ ทุกคนส่องดูน้ำส่องดูน้ำน้ำมาแล้วนะคะ น้ำผิวดินของเรา น้ำผิวดินของเราจ้า เห็นบอมาหอดพี่เราได้พี่น้อง <laughs> เต็มจ้านั่นแล้วค่ะ แล้วก็ลงมาแล้วลงมาคลองของเราแล้วนะคะ นี่ปลาเล็กปลาน้อยก็มาเล่น สนุกสนานเลยจ้า นี่ไหลอยู่เบิดมือ มือแรงนี่ก็เตรียมแล้วพี่น้องเอ้ย มือแรงก็เต็มเลี้ยวเต็มเลี้ยว ถ้าไหลอยู่แบบนี้เนาะ อันนี้คือน้ำผิวดินของเรานะคะ นี่สมบูรณ์แล้วค่ะ ใส่ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะไหลมาเลย เขามาจากตรงนี้นะคะ นี่เมื่อเขาเต็มตรงนี้แล้วเขาก็จะ มาตรง ลงไปนะคะ ลงไปเลย เตรียมแล้วค่ะสานี่เนาะ สาน้อยๆแต่ก็ลึกมากนะคะนี่ ลึกมากเบิ้งขึ้นค่ะ ขึ้นมา <laughs> นี่ วังหนึ่งหันมาเบิ้งกุ้งเบิ้งกุ้งเบิ้งกุ้งอีกแล้วพี่น้อง กุ้งเพิ่นขึ้นมาแม่ พุ่นน่ะ กุ้งเพิ่นขึ้นมาเด้ นี่ เพิ่นก็ไหลมาเนาะ ยังบ่ทันได้ลงไปเถอะตอนกลางคืนมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งถ้ายังปล่อยอยู่แบบนี้ รับรองเลยกุ้งก็จะขึ้นมาเล่นน้ำ กุ้งก็จะขึ้นมาเล่นน้ำเยอะเลย พี่น้องเฮาอันนี้คือน้ำผิวดินเด้อค่ะ ที่พ่อกำนันแม่กำนัน พากันต่อ แน่แล้วก็ท้ายวิดีโอไว้แน่ได้ อันออกอากาศให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งแน่บ่ได้ออกแน่ ค่ะยังอีก หลายอยู่เนาะตามระยะทางเนาะค่ะ400กว่าเมตรเนาะ ตามพ่อกำนันเราเว้าเบิ่งดูค่ะกุ้งแหม่ มีหอดตัวไข่ไข่ได้กุ้งฝอย กุ้งฝอยเพิ่นขึ้นมาเล่น เพิ่นเห็นน้ำไหมขึ้นมาเนาะพี่น้องเห็นน้ำไหมขึ้นมาเพิ่นก็ขึ้นมาเล่น พุ่นน่ะไต่ขึ้นมาเบิ่งดูล่ะ ไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาพี่น้อง พุ่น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 เห็นบ่เห็นบ่ พุ่น อันนี้คือความอุดมสมบูรณ์ของ ตรงนี้เนาะค่ะเนาะนี่ แม่กำนันก็เพิ่งเห็นเนี่ยค่ะ ตามที่จริงแล้วก็เอาเพิ่นมาปล่อยไว้ดวนละล่ะกุ้งหัน ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิ ย่างเนาะ <laughs> บ่คิดว่ามีกุ้งนำเด้อค่ะเพราะว่าบ่อนี่เป็นบ่อปลาดุกเนาะค่ะปลาดุกปลาหมอเป็นปลาที่กินสัตว์นะคะ เนี่ยก็นึกว่าเขาก็จะเป็นอาหารปลาแต่เขาก็เอาตัวรอดเนาะสัตว์น้ำอยู่ในน้ำมันเป็นธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่ในน้ำเพิ่นก็เอาตัวรอดของเพิ่น <laughs> เพิ่นเอาตัวรอดออกเขาเอิ้นว่าออกแม่แพร่ลูกคือกันเนาะค่ะเพิ่นก็จะมีอันมีไข่มีลูกน้อยออกมาแพร่มานี่ มึงดูล่ะพูดอ่ะ กุ้งไข่ กุ้งฝอย เนี่ย เพิ่นขึ้นมาเล่นน้ำแหมค่ะพี่น้องเฮา นี่คือน้ำผิวดินเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่กำนันอัปเดตให้เบิ่งอีกแล้วเนาะค่ะ สำหรับระบบน้ำผิวดินของพ่อกำนันเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปนี้แม่กำนันไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคดีมีความสุขทุกท่าน แม่กำนันสวัสดีค่ะ